ที่5กันยายนพศ2566พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จออกณนะพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชโองการให้ในายเศรษฐาทวีสินนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกุณาโปรดเกล้าปรกรหม่อมแต่งตั้งเฝ้าทูลอองทูลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ ขอดีะฝ่าละองธุลีพระบาทปกเก้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายเศรษฐาทวีสินนาย,ยกรัฐมนตรีขอพระราชทานพระบรมราชโองการนำรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลองธุลีพระบาทถวายสัตว์ปฏิญาณในโอกาสท,ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพระพุทธเจ้าข้าขอรับ ด้วยกล้าวด้วยประมองขอเดชะข้าพุทธเจ้าข้าพุทธเจ้าในสิ่งวี้ขอถวายสัตยปฏิญาณว่าข้าพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ดีต่อ์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจากรักษาไว้และปฏิบัตรรบิตามทั้งรักษาไว้และตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งรชาชอาณาจักรไทยทุกประการซึ่งรัฐธรรมนูแห่งราชอาณาจักรไทยในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวได้มีพระราชดำรัสแก่นายรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้พบกับคณะรัฐมนตรีซึ่งได้มาสวายสัตว์ในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รู้จักกันเพราะหลายคนก็เคยรู้จักกันแล้วหลายคนก็ยังไม่เคยรู้จักแต่ได้รู้จักกันแล้ว แสดงความยินดีที่มีศรัทธาเข้ามาบริหารประเทศก็ข,ขอถือโอกาสให้พรให้มีกำลังใจกำลังกายและปัญญาที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสุขและเพื่อประโยชน์เป็นส่วนรวมต่อประเทศชาติและประชาชน พระเจ้ามีความมั่นใจว่าท่านมีความตั้งใจดีทุกคนมีศรัทธาทุกคนก็ขอให้พรให้ท่านมีกำลังใจต่อไปในการปฏิบัติหน้าที่